หนึ่งก่อนชื่อ
นี่นี่พี่น้องเท่าอันนี้จักมันเฮ็ดหยังมื้อนี้มันไปแปลงวิทยุอีกนี่
ออนเบิร์นเล็กเด็ด นะค่อยออนเบิร์นพัน
อากุ้ยบ่มีเวียกบ่มีงานหยังกินกาแฟแล้วก็ไปแปลงวิทยุ
เบิร์นกะ อินเฮงเลยนะ
จังนั้นก็ทุบทิ่มวิทยุนี่พี่น้อง โกมาเบิ่งมาเบิ่งเราเฮ็ดนี่
นาเตียโอ้ยเน็ตอันเตียงปิดเชียวไปเว้ย
อากู เอาพี่น้องไปพอนั่น
สบายดี เป็นย่างนะ
เล่า มาเลี้ยงงัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่สถานที่มึงนี้เนาะ
อะไรก็แต่เงี้ยบ้างนะครับ
พาไปสัมผัสไปเลยนะ บ่
เจอด้านในตะพื้นนี่อ่ะบ่
โอ้
โอ้ลูกโปเกตตะเก่งจ้ะ
นี่กล้วยลาเฮ้ยนี่กล้วยลามีเด้อ
จ้ะเนาะ
ไม่เบิ่งกล้วยจ้ะ
บนชื่อ
นู่นไม่เบิ่งอยู่ละกล้วยนู่น มันก็ชิลำ
บ้า
บาแล้วเนาะ
มาลำ รักนู่นจับเนี่ย
โอ้ในกูแตะไหมบ้านะ
โดยไม่ได้
เออ แตะไหมเนาะคลักอยู่กูแตะนะ
เออพี่น้องเอ้ยมาพ่อเพิ่นเนาะเพิ่นทางป่าอยู่นี่เปรียวเว้ย
เด้
เป็นไรก็
แม่อดวีลทำมา
รู้พี่น้องแถวนี้ก็ดีพี่น้องเฮา
มี กลาง
อยู่กลางเนาะไหมเนาะเออขอบใจขอบใจเด้อ
กลาง บ้านดังๆและไอเกิ่ง
วิวสวยงามนี่เบิ่งเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็พาทุกคนเลาะเนาะเลาะตำทงไห้ทงหน้าคือเก่าพี่น้อง นี่ เบ้าเตียนคนรอก็ไปนำงานจักเพิ่นทายเอาหยังนี่เถียงหน้าน้อยก็มีเด้อเถียงหน้าน้อยค่อยอ้ายพี่น้องนี่ขี่รถก็ไปพอแบ่ เออถ่ายเอาแบ่อีกแล้วถ่ายเอานี่เถียงหน้าน้อย ไป ไปชมไปเบิ่งกันเนาะก็มีธงให้ธงหน้าคือเก่านี่ ขี่รถเลาะถ่ายเอาธงหน้าพี่น้องเอ้ยเอากดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ให้เด้อทุกคนเนาะ เออฝาก เบิ่งให้เด้อสองเตียงทองอันใดก็ได้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจถ่ายคลิปเนาะ เออถ่ายคลิปต่อๆไปเนาะเนาะเบิ่งเนาะก็อดจะเบิ่งมันนอกคอกหน้าเนาะสองเตียงทองอันใดก็ได้เนาะยูทูบเบอร์ใหม่ นี่ก็ถ่ายเอาอีกแล้วเนี่ยวิวเนาะถ่ายเอาวิวงามๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะมันนอกคอกหน้าเนาะผู้ใดที่บ่เคยเห็นบ้านนอกบ้านนาก็มาเบิ่งสองเตียงทองอันใดก็ได้เด้อทุกคนเด้อ นี่ บรรยากาศดีๆงามๆเนาะทุกคนเนาะเออก็เฮาก็เห็นแล้วก็จอดรถถ่ายคือเก่าเนาะ นี่ถนนหนทางก็สมบ้านนอกคอกหน้าแหละพี่น้องเอ้ย เออแต่มันก็เปื้อเปื้อนน้ำแน่ เนาะเออ ไปแล้วแล้วก็ถ่ายไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะไปเยี่ยมพี่น้องเนาะ สิไปยามพี่น้องเนาะปูนประมาณ สี่ห้าหลักแหละพี่น้องเด้อ เออหมู่บ้านนี่ก็บ่ฮู้หมู่บ้านหยังก็ถ่ายเอาคือเก่าเนาะถ่ายเอาคือเก่าให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเบิ่งเนาะมีงัวมีควายคือเก่านี่ เออมีเฮือนก็สองสามหลังคาเฮือนเนาะเขาอยู่ตามถนนหนทางเนาะตามบ้านนอกของหน้าเขาก็อยู่ตาม เออหนทางนี่เขาก็ตั้งหมู่บ้านนี่จากหมู่บ้านนึงก็ยังบ่ได้ถามเขาเนาะเออว่าสิไปถามเขาว่าหมู่บ้านหยังก็แล้วๆก็ไปถามเขาได้เนาะไปถามเนาะ ก็ว่าหมู่บ้าน กะลางเฮาเนาะ <coughs> ก็ไปเรื่อยๆเนาะทุกคนเนาะ นี่ถ่ายเอาให้ทุกคนเบิ่งเนาะคลิปนี้ก็ยาวเนาะประมาณเกือบเจ็ดนาทีเนาะ เออเพื่อสิฮอดหมู่บ้านพี่น้องเฮาก็มีโรงเรียนคือกันเนาะเออโรงเรียนนั่นน่ะพี่น้องเด้อ เออโรงเรียนนั่นน่ะนี่ ก็เฮาก็ขี่รถนั่นนี่นะเนาะขี่รถถ่ายเอาเนาะ อืมเฮาขี่รถถ่ายเอาเนาะ นี่ถ่ายอีกด้านหนึ่งถ่ายอีกด้านหนึ่งเนาะ เออนี่มีแบ่ ตามอยู่ตามถนนหนทางเนาะก็ขี่รถ อีกโดนดอกสิฮอดบ้านพี่น้องเนาะ เออมื้อนี้มายามพี่น้อง เออมีโอกาสถ่ายเอาเนาะให้ทุกคนเบิ่งนำกันคือเก่าเนาะ บางทีก็หาปูหาปลาบางทีก็ไปถ่ายเอาหมู่บ้านบางทีก็ ถ่ายเอาน้ำป่าน้ำดงเนาะกันหลายๆอย่างเนาะเพราะว่าหากะเฮ็ดยูทูบเบอร์เด้อทุกคนเด้อ เอออดใจเบิ่งให้เด้อทุกคนเนาะนี่ ก็เป็นถนนหนทางก็ประมาณนี้มันนอกของนาและแล้วก็ไปฮอดนี่ก็กุ้ย
เออนั่นแหละ
เออว่าสิไปบ่ได้แล้วขี้ตมหลายเนาะ
ลงแล้วนะ
ก็เลยลงไปเนาะเฮาก็ลงไปเนาะให้บ่าวเตียนเพิ่นขับไปผู้เดียวเนาะเพราะว่ามันเป็นขี้ตมเนาะ เออขี้ตมมัน ไปสองคนบ่ได้เนาะมันขี้ตมมันลึกเนาะ เออก็เลยลงไป ก็ถ่ายเอาเนาะ ทางก็มันบ่แม่นทาง ก็เนาะบ้านนอกเฮามันก็เป็นแบบนี้เนาะฝนตกมันก็เป็นขี้ตมขี้นั่นแหละธรรมดาแหละคือบ้านนอกหน้าเฮานั่นแหล้วเนาะทุกคนเนาะเพิ่นก็ลงไปแล้วเพิ่นลงไปแล้วก็ ก็ไปถ่ายเอา อีกบ้านไกลชิดเนาะนี่บ้านอันนี้ก็จักบ้านยังอีกแล้วถ่ายเอาชื่อเก่านั่นแหละ เนาะถ่ายเอาแล้วก็ใกล้สิฮอดแล้วใกล้สิฮอดบ้านพี่น้องแล้วนี่ก็ก็เลย เบาเตียนเพิ่นก็ถ่ายเอาคือกันเนาะเพิ่นก็ถ่ายเอาคือกันเนาะนี่เบาเตียน ไลฟ์สไตล์เพิ่นว่าเออก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่นแน่เนาะช่องเพิ่นก็ดังเติบเนาะเออ แต่เบาเตียงนี่ก็ยังบ่ดังคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเออแต่ว่าเฮ็ดไป เนาะใจมันมักคือเพิ่นเว้าเนาะนะเออใจมักก็ต้องได้เฮ็ดถ่ายเอาให้ท่านผู้ชมเฮาเบิ่ง เออบ่ว่าแต่อยู่ไสเด้ในจักรวาลนี้เนาะ เออถ่ายให้หมด นี่ตอนนี้ก็ขี่รถไปอีกเนาะพี่น้องขี่รถไป ใกล้สิฮอดนั่นแหละพี่น้องเพื่อนพี่น้องแล้วนะใกล้สิฮอดแล้ว ก็ขี่ไปในในรถนี่รถจักรเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นรถใหญ่ได้ขี่ไปนี่ก็แล้วก็ฮอดเนาะฮอดเฮือนพี่น้องนี่ มาต้มไก่เนาะพี่น้องมาต้มไก่ เออมาต้มไก่ กินกันเนาะ กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะพอดีเพลพอดีเนาะพี่น้องเนาะฮอดเพื่อนพี่น้องเด้เพื่อนพี่น้องเนาะ นี่ เพิ่นก็บ่ได้ อันนั้นดอก เพิ่นนัดมาเยี่ยมกันว่ะพากันกินต้มไก่นะแต่ว่าบ่าวเตียงก็บ่ได้